ปรับเหมือนเดิมก่อนไอ้เหี้ย
ไม่สะดุดหมามากแม่ปิดประตูด้วย
กัปตันกัปตัน
ปรับ
ปิดประตู
ระวังกัปตันแบงค์ไหนระวังกัปตัน
เหมือนเดิมก่อนเฮ้ย
ปรับเหมือนเดิมก่อน มึงติ๊กแค่ไอ้ใน Discord อะ
ไพเรตไพเรตไพเรต
ไอ้เหี้ยรถแมงมุมกูไปไหนแล้วเนี่ย
ปรับแค่ใน Discord
แมงมุมมีไหนแมงมุมไปไหนวะเหี้ย
ไอ้แมงมุมกูบ้าง แมงมุมกูไปตีไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
ไอ้ไหน อันนี้ไมค์เก่ามึงกูแค่ไป
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้แมงมุมหาย
Raining from above
เดนฟอร์บับเบิล
ฮัลโหลฮัลโหลเหมือนเดิมยัง
เหมือนเดิมแล้ว
เออฟังฟังรู้เรื่องแล้วไอ้
โอ๊ย แค่นี้แค่ปรับปรับเหมือนเดิมก็ก็พอแล้วนี่หว่าใช่ไหม
เออ
แค่ปรับแค่เปลี่ยนไมค์ใน Discord อะแค่พอเลย
ใช่ได้ก็แค่นั้นไงแต่คือมึงปรับเป็นอะไร
แต่ถ้าเกิดกูไปพูดแบบ Messenger อย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง
เหี้ย
ไม่ใจเหี้ยอย่างนั้นแหละ
ไอ้ก้าวเดี๋ยวกูลองโทรลองเดี๋ยวกูลองโทรหามึงในเฟซนะเราหนึ่ง
โทรโทรเฟซเหรอ
โทรเฟซทัวร์ใครวะไอ้เหี้ย
หัวกูนี่แหละสัตว์จะมีใครอ่ะ
เดี๋ยวกูลองใครก็ได้ในเฟซอะเดี๋ยวกูเอาไอดีไก่โทรไป
เชื่อมันง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะ
อยู่ตรงแยกก็จบแล้ว
ไอ้มึงฟังเสียงนะมึงฟังเสียงนะ
ฮะ
ไม่ได้ยินเหรอไอ้แบบแบบ
ไม่ได้ยินเลย
ไอ้แบ็คไมค์กูเป็นไงแบ็ค ไอ้เหี้ยกูปรับกลับแป๊บนึงนะ
หมาเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่อย่างเหี้ยเลย
ไม่สะทุนหมาไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยอย่าตีอย่าตี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงโดนอะไรทีใด
ไอ้เดี๋ยวกูโทรแกล้งเพื่อนในเฟซดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไหนมันเหี้ยเกินไอ้นั่น
เออกูลองปรับไมค์แบบเรียบง่ายดูอะดูมันจะปกติหรือเปล่า
ได้ ต้องปิดเสียงรบกวนก่อน
แต่
ดีละ
คิดดูตอนเรียนออนไลน์อะเช็คชื่ออยู่ไอ้สัส
เช็คชื่ออาจารย์จาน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 
อย่าหาทำ
มาครับ <laughs> ครับมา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 
จะโดนด่าด้วย
ไอ้
โดนครูด่าเสียหมาไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เหรอวะเฮียทำไมวะ
จะโดนกูด่าเอานะ
เสียงมันแบบเอโกเอ้ยอีกรอบป่ะอีกรอบป่ะ
ติ๊ก มึงติ๊กมึงติ๊กไอ้มึงทำมึงทำแบบกูอะที่กูส่งรูปให้ดูอะ
แป๊บหนึ่ง
กด disable ก็พอเหรอ
จะตีอีกรอบกูก็พอก่อนกูกูได้หมดนะ
แค่ disable ก่อน disable ก่อน
แป๊บนึงกูนั่งตีบวกก่อนไอ้เหี้ยตีบวก
ของกูใช้ของกูก็ใช้วิธีนี้ปิด
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินได้ยิน ร่างกลับเป็นยังไง
ฮะ
อ้าวไอ้สัตว์
พลังกูหาย
มึงจะทำอะไร
แป๊บหนึ่งนะกูมานี่หน่อย
พลังกูหายไปอ่ะเอากลับคืนมายังไง
มึงก็ enable ใหม่ไง
เออกด enable ละ
แม่มาขุดน้ำตกตรงนี้ดิกูไปล่ายูนิคอร์นแป๊บหนึ่ง
เออ
ลายูนิคอร์นว่าแต่ฟัง อุ้ยเหี้ย
กูต้องการเขามัน
ไอสัตว์เทนโดบงโชว์ลงหัวกระรอก
เห็นเดี๋ยวพงโชว์
เออ
ฮัลโหล
โอ้ยสัตว์เสียงเปิดไมค์อย่างเหี้ยเลย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
กูดึง
เฮ้ยไมค์มันสะท้อนด้วย
ฮะ
เสียงเปิดไมค์อย่างเหี้ยเลย
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยดัง โอ้ย
ได้โปรดปราณีไอ้เหี้ย
ไอ้เก้าช่วยกูด้วยไอ้เก้า
ฮะ
ช่วยกูด้วยกูได้ยินเสียงตัวเองอะ
มึงก็นี่ไง
ใช่เหรอ
ไอ้นี่เข้ามึงได้ยินเสียงตัวเองมึงไปที่ไอ้ ไมโครโฟน แล้วก็ปิดไอ้ listen listen to this device ปิดไปเลยตัวเนี้ย
เชี่ยเราได้โซฟามาเยอะ เลย
มึงก็จะไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้ว
ไอ้ไหนไอ้ไหน ไอ้ไหน
ฮะ
ลงวินโดว์ใหม่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ไอ้เก้าทำไมนะ
ไอสัตว์
ไอ้เสียง
มึงดูอะไรมึงดูในไลฟ์
เสียงเปิดไมค์อย่างดังเลย
เปิดไมค์คนดังไอ้เหี้ยดังไอ้เหี้ย
เนี่ยปิด ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ของของกูปิดไปแล้ว
เป็นสายรุ้ง
โอ้ยยูนิคอร์นมีไหน
ภูเขาเป็นสายรุ้ง
สายรุ้ง
ฮัลโหลฮัลโหลเออพูดได้สักทีไอ้เฮียเมื่อกี้กูเอาออกแล้วพูดไม่ได้เลยเก้า
มึงก็ต้องตั้งใน Discord ด้วย
ตั้งอะไร
ไม่อันนี้มึงน่าจะได้ปกติแล้ว
ตั้งอกตั้งใจ
ยูนิคอร์นมีไหนวะแบบ
ฮะ
ยูนิคอร์นเกิดยากขนาดนั้นเหรอ
ไม่นะกูเห็นมันวิ่งมาขวิดกูตลอดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วทีนี้กูหาแม่งไม่เกิดชาติชั่วชาติหมาหน้าชั่ว
ฮัลโหล
เออ
ปกติ
ใจจัด
ปกติ
กูไปฟาร์มข้างล่างปะมึงพากูลงไปด้านหน่อยกูไม่รู้ทาง
ฮะ
แล้วปรับเป็นบูธยังไงนะเก้าลืมละ
กูไม่รู้ทางด้านหลัง
ข้างล่าง
ไอสัตว์ไม่ต้องพูดหรอกมึงแค่เปิดไมค์ในเหี้ยดังชิบหาย
จะหา
<laughs>
Follow me
มึงก็ทำย้อนกลับไงเหี้ยทำเหมือนเดิมเลยเหี้ย
Follow me
เอ้า
ทำเหมือน
What the fuck เจเจกว้าไปเหี้ย
บอก
มึงจะไปไหนอะก็กูตามมึงอยู่เดินไปเลยกูตามมึงอยู่แล้ว
ไอ้ เคเบิลอะ enable
เจเจกว้าไปเหี้ย
แบสแอน
กูมันบั๊กอะไรไม่รู้เน็ตไม่ดีมั้ง
กูขี่ม้าดำไคแร็ก
เห็นไม่ดีเจเจก
โอ้ยเสียงวินโดว์โคตรดังเลยเหี้ย
<laughs>
วินมึงมึงเหมือนวินโดว์แคร็กอะไอ้เหี้ย
ต้นยูนิคอร์นยูนิคอร์น
รึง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 
คอนยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นมีไหนวะไอ้แบ็คยูนิคอร์นมีจริงไหมเนี่ย
ฮะ มีจริงแต่มันไม่เกิดมันเกิดใน
ไอ้เหี้ยยูนิคอร์นอยู่หลังกูเด็ก
biome ทะเลทรายกูเจอบ่อยอยู่
What the fuck
biome ปกติก็มีแต่ว่ามัน ว่ามันก็ยาก
สอนให้กลายเป็นปีศาจเนี่ย
มันสูญพันธุ์หรือเปล่าไอ้เหี้ยแบ็คมึงไม่สามารถ ตรงนี้เจเจเข้าไปในนั้นแล้วก็นั่งฟาร์มนั่นแหละ
มึงมึงไม่ไม่มึงฆ่า มึงฆ่ายูนิคอร์น
แย่งตา
โอ้
เออ
ยโอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเหี้ยเสียงวินโดว์โคตร
อ้น
เจเจแย่งตากู
แคร็กเลยเหี้ย
อ้นมึงฆ่ายูนิคอร์นมึงจะเอาอะไร
เฮ้ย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 
เอาเขา
ไม่ได้ยินอ่ะ
เอาเขาอย่างเดียวเอาเขาไอ้เหี้ย
มึงก็ใจเย็นดิเฮ้ย
เอา
ไอ้
มีกี่อัน เฮ้ยอันเดียวเก่งมากเจเจ
มึงเป็นอะไร
What the fuck
ไม่ไม่กู
ไอ้เหี้ย
ฆ่าไป
ว้าวยูนิคอร์น
ไอ้ไหนไอ้ไหนมึงลองโทรมาเหี้ยเดี๋ยวกูให้มึงฟังเสียงมึงไอ้เหี้ย
แล้วก็ดูกันได้เจเจถ้าจะฟาร์มตรงนี้
โอ้ ย เป็นไรไหน
เหี้ย
ผีตัวไหนมันร้องว่าหีหอมเนี่ย
ไม่ใช่เอ็มเพรสดิอะสลัมควีน
มึงมึงเอ็มเพสหรอมึง
ฮัลโหลปกติยัง
ปกติแล้ว
โอเค กูจะจดจำพลังปีศาจได้เลยแก
ถ้าตีเอ็มเพรสตอนนี้มันไม่ใช่บ้านกันหรือ
ไอ้เหี้ยเอ้ยปีศาจชิบหายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียงวินโดว์โคตรคักเลยไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่เสียงวิดีโอเว้ยมันแค่เสียงกูเปิดไมค์แค่เสียงคลิกเมาส์อะแล้วมันสะท้อนไปเลย
ใช่เหรอมันมันมันเสียงแบบวินโดว์เวลามึงเปิด Administrator อะตึ๊ด
ไอ้
นั่นแหละกูกูไม่ได้ยุ่งอะไรกับ Windows เลยเว้ยกูแค่กดเปิดไมค์มาคุยกับมึงอะแค่กด
เอ็กโคสแลป
มันแบบตึ๊ด
คลิกแล้วเสียงคลิกจาก เสียงเสียงคลิกเมาส์จากข้างขวามันเข้าไปในไมค์อะแล้วมันก็บูท
มึงจะไป
ไม่มันพูดแล้วมันซ้ำประมาณร้อยรอบอะไอ้เหี้ยตึ๊ด
ไม่มันไม่ใช่เสียงเมาส์แล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่เสียงเมาส์แล้วไอ้เหี้ยขนาด
เป็นเอ เป็นเป็น minigun เลยไอ้เหี้ย
รวม minigun เลยไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ไม่มีดิสไหนที่ให้กูเข้าไปคุยด้วยเลยอะเหงาอะ
วอลันเทียร์
ไปดิสไปดิสอันนี้ไงไอ้ดิสนู้น
อย่าไปดิสเกนชินเลยแต่มันเปิดไมค์ไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยโดนแบนดิสัส นี่ไงดิส
ไปดิสนี่ไหม
ดิสวาเลนเทีย
ไม่เอาไอ้เหี้ยเขาจดจำกูไอ้สัตว์
ไปดิสพิกเซมอนไหม
ซึมมันไปทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยยูนิคอร์นวิ่งมาแล้วอุ้ย
ไปเข้าไปหาคุยเข้าไปคุยกับแม่ดิเอ้ยนี่
เฮ้ยไปดิสมิกไงไปดิสมิกไงเอ้ยยูนิคอร์น
ดิสนีย์อะ
เออ
ไม่ดิสดิสมิกอะไอ้เหี้ย มึงก็อยู่นั่นน่ะ
ดิส ดิสไหนอะ
ดิส เบื่อราดหน้าอย่างกี้ข้าวต้ม
ไหนวะ
ที่เป็นรูปลุงตู่อะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจะไปหายมิกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไหนวะ
มึงเข้าไปมึงโดนแบบแบน
ไอ้
โอ้ย
แท็กกูดิ
ดิสดิส
ใครตีกู
แท็กกู
ดิสดิสที่มีไอ้ตัวอะ
ไอ้เหี้ยแท็กได้ยังไงสัตว์
โอเค ไม่เอาแล้วกันเอาแบบอยากไอ้เหี้ยที่มันแบบเกรียนเกรียนได้อะ
เออนั่งฟาร์มอย่างนั้นไอ้แบ็คมึงใช้อันนี้ฟาร์มได้
ก็มีแค่วาเลนเทียไอ้
มึงเข้ามึงปรับปรับไมค์เหมือนกูวะล่ะแล้วก็เข้าไปคุยพร้อมกันไปนั่งคุยกันในนั้นแหละ
เดี๋ยวมันกูนั่ง
อ้าว
คุยมึงมึงกับกูนั่งคุยกันแหละ
กูนั่งปรับ กูนั่งปรับสดๆกัน
คุยภาษาเอเลี่ยนไอ้เหี้ย
พวกเหี้ยนี่คุยกันได้ยังไง
เฮ้ยน่าสนุกนะเว้ย
กูนั่งปรับ
กูยังงงเลย
ไอ้แบ็คเลือดมันเท่าไหร่นะไอ้แบ็คเลือดมันเท่าไหร่
ปรับสดๆเลยมา
เอ่อสองร้อยร้อยสามร้อยหกสิบ
เต็มสี่ร้อย ไอ้เหี้ยยังไม่เต็มสี่ร้อยเลยไอ้เหี้ย
ยังไม่เต็มโอ้ยใครเป็นที่ไปเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยก็เสียงเปิดไมค์เนี่ย
ไอ้ดีดอสเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใครทำเหี้ยอะไรกัน
เสียงมึงเหมือนแบบตึ๊ด
เฮ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่ะใช่เหรอกูคำแบบมึงอะ
เออเมื่อกี้มึงขับเป็นกูเลย
ใช่
ของกูนะ
โอ้ย
ไอ้โกเลมเงินตาแล้วนะ
ใช่เป็นเหี้ย
ตาแล้วนะเอ้ยเงินตาได้เงิน่ตาแล้ว
ไม ไม่
กูได้เงินตาแล้วกูได้หน้าโกเลมมาด้วย
ใช่เหรอ
เงินกู
ไอ้เกาไอ้เกาพูดแล้วสักอย่างไอ้เกา
ฮะ
เนี่ยไอ้แม่งเสียงมันอย่างนี้เลย
กูรู้กูรู้กูเคยฟังมัน
ไอ้เหี้ย What the fuck ไอ้เหี้ย
ชาร์จแบตก่อนไอ้เหี้ยแบต
ไอ้เก้าไปดิสนู่นกันไหมไอ้เก้าไปดิสนู่นกัน
มึงเปิดหรือยังล่ะ
ไอ้ดิสวาเลนเทียไอ้กูฟังมันบอกมันบอกว่าไปดิสไหนดิสวาเลนเทียเขา ไปไปดิสวาเลนเทีย
ได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
คุยกันภาษาเอเลี่ยน
ไอ้เก้าไปดิสวาเลนเทียกันไป
ยก skill รอบด้านน่ะคือจบหมดแล้วนะ
แพ้เหล็ก
เรโบ ไม่ได้จัดอะไรเลยตอนนั้นไม่มีตังค์
จัดดีๆ
จะไม่ได้ว่ะอินเทอร์เน็ตกูไม่รู้อ่ะ
อินเทอร์เน็ตตัสมันเป็นมังกรกับพิษ
แพ้เหล็กแพ้ดินแพ้น้ำแข็งมั้ย
ไฟรี่ดิ
เอ้ยยูกิยัดไว้หมดยูกิ
ไฟรี่ไม่แพ้
อันนี้ไม่แพ้แพ้เหล็กแพ้ดิน
ที่เทตัส
เหล็กก็ไม่แพ้แพ้ดินแพ้น้ำแข็งอ่ะพี่ว่านะอันนี้ในชัวร์
แพ้ดินแพ้น้ำแข็งมันเป็น
ดินกับน้ำแข็งอ่ะไม่แพ้
แพ้พลังจิตแล้วก็เป็นมังกรกันเองก็แพ้มังกร
หน้าโคตรเท่เลยเฮียไอ้หนูน่ะ
เออจูนไงเหี้ยอ่าเอ้ยตีท่าแรกท่าแรกเลยยังไงก็แตก
ไอคิงชิว
อ่าตอนนี้ไมค์ผมเป็นไงบ้าง
เออเกิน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 
แบนแม่ง
เฮ้ย
ไม่มียศครับ
เฮ้ยโปรเทค
กลับเป็นหนูยิ้มแล้ว
โปรเทค
เอาจำชื่อไว้ส่งให้แอดแบนด์อะ
ตีตีไปเดี๋ยวผมถ่ายไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยคิงชิว
มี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 ไออันสามอันสามสามเออ
อันนี้ล่างเนี่ยนะ
เออไม่ไม่เป็นไรอันนั้นมันมืดอยู่แล้วเออต้นทุนเรามันมามืด
อืม
ถ้าต้นทุนต่ำอ่ะพี่อม
รอบรอบนี้
แล้วก็อันนี้
ฮัลโหล
ถูกแล้วนี่แตกตุ้ม
ทำไมตอนนี้กลับมาเป็นปกติหรือยัง
เมื่อกี้คือไม่ไม่ปกติเลย
มันเป็นยังไงอ่ะ
โคตรจังเลย
ผมต้องปิดไอเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะมันเรียกว่าอะไรอ่ะไอ
เปลี่ยนดอน
ปลั๊กอินอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันอยู่ใน Discord อ่ะ
ไม่มีทางเป็นไปได้เจ๊
มูนบัสมูนบัสอีกทีเขาเขาตีเราไม่ตายหรอกเขาเขาไม่บัส
ยังงั้นผมขอตัวเลยเฮียมึงไม่เปิดกับกูไอ้เหี้ย
กูเยี่ยวจะแตกไอ้เหี้ย กินนมอยู่เหี้ยมึงพูดพอดีไอ้สัส นมตาหมีหกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ไล่เกิน
ไอ้แกสามสิบเอ็ดโก้ไอ้สัส
ดูอะไร
เมื่อกี้แบบกูขำบียอนเสียงไก่ไปแล้วไอ้เหี้ย
เก็บก่อนแกสามสิบเอ็ดโก้
ไอ้แบ็คเมื่อกี้กูขำบียอนเสียงไก่ไปแล้วอะเกินคำว่าไก่ไปเลย
มึงเหมือนมึงกำลังจะเข้าโรงแล้วอ่ะ
กูจะตายไอ้เหี้ยเยี่ยวจะแตกไอ้สัตว์
ก็กลัวแล้วมึงกำลังจะตาย
ยายจะเป็นยายเหี้ย
เสียงมึงเหมือนจะตายแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเลย
นะแบบเนี้ยนะ
กูต้องทำเพื่อหายใจไปด้วยขำไปด้วยไหม ไม่งั้นกูจะขำเสียงไก่ไปเรื่อยๆจนกูขาดอากาศ
ฮะ ประมาณนี้ปะ อันเนี้ยนะ โอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยว่าพูดดูเบียวมั้ย
ฮะ
เออ
เฮ้ย
มันพูดอะไรวะ ฮะ
เอ้ยพูดในนี้มันพูดในนี้กูไม่เท่าไหร่เว้ยเพราะว่ากูชินแล้วมึงต้องไปพูดในดิสโนในเกา ไอ้เหี้ยพูดในดิสโนกูจะตายไอ้เหี้ยเหี้ยจะแตก มึงรู้ป่ะกูขำจนแบบน้ำลายแม่งเต็มปากแล้วกลืนไม่ได้ไอ้เหี้ยกลืนแล้วแม่งสำลักแน่ๆ
เฮ้ยม่วงๆนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นไร
ฉี่เหี้ยฉี่
ไอ้เกาไปดิสโนกันไปอีกรอบไป
เหมือนมึงเป็นเด็กเหงาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย อยากถ่ายคลิปไปดูเล่นไว้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ม้าดำ ไอ้ดำ
พอแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เจ้าของก็ดำเหมือนมาเอ้ยนี่ไงม้าเห็นปะกูเนี่ยตัวนำโชคก้น
ม้า
สวัสดีครับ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 
กูได้สิบสองอันแล้วตอนนี้มีสิบสองอันแล้ว
ไอ้โคตรสแลมไอ้เหี้ย
แล้วมันสะท้อนแบบไม่สิ้นสุดเลยเพราะว่ามันมันส่งเสียงมาส่งไปส่งมามันจะ
เฮ้ย ไหนๆก็อยู่ด้านนอกแล้วกูต้องใช้
มันลูปมันลูปไงไอ้คลิปมันติดไปฟังตัวเองเงี้ย
เออมันลูปไอ้เหี้ย
Justin Rain for Bob
ว่าบาโบ
บอกเลยโคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยมีดิสไหนกูเข้าไปพูดบ้างวะอยากคุยอะ
เหี้ยกูไม่เข้า
ซองดูฮี
ให้มันเรียนทั่วอะไรแบ็ค
กูว่ากูน่าจะไม่ได้เข้าสักพักหนึ่งไอ้
ซองดูฮีนี่ดิสเกาเดอร์นี่หว่าไปคุยกับเพื่อนเกาเดอร์ไหม
ฮะ
เหี้ยไม่ไม่มีเด็กไอ้
มีคนชื่อโซเดียกด้วย
โซเนีย
ไม่รู้ป่ะแค่สัมฟันยานะ
กูไปเยี่ยวก่อนนี่ไม่ไหวแล้วเยี่ยวจะแตกเออ
เอ็กโคเนี่ยเขาเอ็กโคเขาแยกร่างกันเนี่ย
โอ้ย มันคือ Ultimate Echo ที่สามารถแยกร่างได้ประมาณห้าสิบร่างอ่ะไอ้เหี้ย
เอาไป เอามาบอย เกิน
ไอ้มันพูดประมาณห้าสิบรอบไอ้เหี้ย
ห้าสิบดีกว่าหนึ่งไอ้เหี้ย
ใช่
ยี่สิบคูณสองเราไม่เท่าไหร่สองพันโอเคได้สองพันลูก
ยี่สิบคูณสองเท่ากับสองพันคือเหี้ยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยคณิตศาสตร์กดหนึ่ง
อันละสองร้อย อันละสองร้อย
มึง
คณิตศาสตร์กดหนึ่ง
มึงแม่สุคุณแม่ไหนเนี่ยเหี้ย แม่มึงตาย
ไม่
ยี่สิบสองสองพันยี่สิบ
ไปเนี่ยเหี้ยแม่สุคุณ
อันได้
สามสามพัน
มาได้อันละสองร้อยอันได้อันละสองร้อยยี่สิบคูณสองร้อย
อ๋อไอ้เหี้ยก็ยี่สิบคูณสองสองพัน
ก็เหมือนห้าสิบหารสี่อ่ะ รีห้า
ไอ้เหี้ย
คานิซาส
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
อันนี้ซอส
เหี้ย
เออมึงต้อง
ไม่ไหว
คานิซาส
ต้องทำเสียงแบบอิม ซอส
โอ้ยไม่ต้องปิดหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็เดินเข้าไปปิดนะ
เออทำยังไงทำไงทำไง
ซอส
ทำไงอ่ะ
ก็มันยังไงมึงเปิดเอ็กโคแล้วก็
ถ้ากูไม่ปิดมันเข้ามาได้ไอ้เหี้ย
ซอส
กูมึงคิดว่า
อันนั้นมันบูทไมค์เฉยเหรอมันเอาไมค์แก้ต่างไม่เฉยไม่ไง
สักประมาณห้าสิบรอบอะ
เออมึงเปิดเอ็กเปิดเปิด
สักประมาณห้าสิบรอบอะ
ไอ้เจเจกวิ่งตก
เอ็กโคของมึงไงแล้วก็ซอส
ผิดที่เจเจกข้าง
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นยูนิคอร์นโอ
ข้างบน
้
เดี๋ยวกูมาไปเยี่ยวไว้ไปเยี่ยว
ข้างบนนู่นเจเจก
เหี้ย แค่นี้ก็ไม่ไหวเลยวะ
โอเคได้ละ
วัยรุ่นทำลายอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสียงเปิดมาอย่างเอาอ่ะ
โอ้ยไม่พักไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เฮ้ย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  เออกูรู้แล้วเราไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
อะไร
เหี้ย
เออ ให้มันกูขอไป engineer
อ๋อ
ใจเย็นนะไว้ดู
มึงน่ามึงน่าจะพูดคำว่าซอส
ดูห้องเรียนด้วย
suspicious เลยเหี้ย
อันนี้คือตัดสายต้องซื้อมาหนึ่งอัน สาย
มันกูนึกถึงไอ้มีมมีมเขาว่าซัก
ซอกซอก
เอาตังกูหมดเลยเหี้ย
ซอก
ไอ้แบ็คไลท์ซึ่งเงินตาและอำนาจ
เฮ้ยใครก็ได้ให้กูยืมสองบาท
สองทองใช่ไหมมา
เออสองทองสองทอง
เปลี่ยนหัวแบ็ค เอาไป
ก็ใช่ไงมันมัน
ไหนวะ
ตัวนี้น่าสงสารนะ
ลูปจากเสียงแรกเนี่ยมึงก็ต้องปิดลูปก่อนรอบ
บอกเลยนี่
ไหนอะ
นึงไอ้เหี้ย
นี่กูโยนไปข้างหน้าไอ้แม่ข้างหน้ากูเนี่ย
เพราะมึงเพราะเพราะเราเลิกเปิดที่จะแบบเอ็กโคไว้
หนึ่ง แอร์ ต้องมีตัวทำปฏิกิริยาเป็น ไอ้สัส
เผื่อ
เอ่
ไอ้เหี้ยเด็กชาติที่มัน
อ
มันมีวิธีปิดเสียงไอ้ตอนเปิดไมค์นะ
เอ่อ กู
มึงเปิด
ไม่มี
จำได้กูเคยเก็บมา
เปิดเปิดเปิด streamer mode มันจะเอา
ฮัลโหล
ไม่มีแบ็
เสียง
ปกติยัง
คมี
มันจะเอาเสียงเปิดไมค์ออก
โลก
ปกติยัง
เฮ้ยมีหัวใจสองอัน
อ่าไม่เอ็กโคเสียงดัง
โอ้ยเอามาเอามาเอามา
ไอ้แบ็คมันใช้ไม่ได้นะเวลาตีบอสอยู่มันใช้ไม่ได้
อันนี้ปกติเลยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะกูแค่อยากจะ
อันอันอันนี้แค่อันอันนี้แค่เสียงดังเฉย
ทำไว้
มันเสียงดังจากอะไรอ่ะ
ตีบอสอยู่มันใช้ไม่ได้นะ
ไอ้มึงน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้อยู่มึงไม่ได้ไอ้ disable ปะ
เคเบิลกูไม่ซื้อไปแล้วไอ้เคเบิลอะ
อ๋อ อันนี้มึงน่าจะ boost ไมค์เฉยน่าจะปกติอยู่แหละ
เฮ้ย
อันนี้ปกติเหรอแบ็ค
นี่เหี้ย perfect
เดี๋ยวนึกว่าฟังรู้เรื่อง
ไอ้แบ็คไอโอนอันนี้ปกติปะ
ปกติ
อ่า
โอเค โอเคพลังนั้นนี่มันต้องเก็บไว้ใช้ทำจำเป็นละ
ปกติ
ต้องไม่ใช้แบบเออละ
มันมีวิธีปิดไม่ให้มันมีเสียงไมค์ไอ้ตอนเปิดไมค์มันเอ็กโค
ไม่เป็นไรอันนั้นอันนั้นเก็บไว้เถอะ ค่อยค่อยปรับตอนนั้นค่อยปรับตอนจะใช้พลัง กูไปเยี่ยวจริงๆแล้วเยี่ยวไม่ไหวแล้วเยี่ยวจะแตก
เหี้ยโดบนมไปสี่ห้ากระป๋องไม่ใช่กระป๋องนี้ห้ามึงพูดพอดี
ทำได้ด้วยเหรอ
จริงๆมันก็หามันจะหา กูก็ไม่รู้ว่าทำไมเราต้องอยากทำให้ไมค์ตัวเองมันเหี้ยวะเนี่ย
ไม่รู้ถามพวกมึงดิกูไม่รู้
ซอส
เท่เท่
ปีเชี่ยดิอ่ะ
ไม่ไม่ดีอ่ะมันทำง่ายเว้ยไม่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 แบบโซนิกอ่ะทำยากเว้ย
You should try playing zombies.
Why do you guys keep asking me to try playing zombies?
แต่กูทำได้เหี้ยกว่าโซนิกแล้วไอ้เหี้ย
มันเท่กว่าเว้ยเอาเวลาทำไม่แบบโซนิกนะ
ซอส
น้ำตกข้างหลัง
โอ้ย
ไอ้เก้าอย่างเหี้ยเลย
เหี้ยเป็นไงบ้าง
นี่ส้นตีน
เป็นไงบ้าง
ไอ้ไอ้เก้าไอ้เก้าอย่าเพิ่งอย่าลอยไหนมาเหี้ยเดี๋ยวมึงไปมันได้กลับไปเยี่ยวอีกรอบเนี่ย
อันนี้ส้นตีนหมาไอ้เหี้ย
ไอ้ไนท์กลับไปเยี่ยวอีกรอบอะได้ยินเสียงเนี่ย
โอ้ละละละ
ไอ้แบ็ควางนี้เปลืองว่ะเหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยกูกลับมาเจออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยขำขำขำลูปไอ้สัส
ฮะ
กูว่าแจกมิ้วไหมพวกเราอะไรเขา
เปลืองเหี้ยอะไร
โอ้ละ
แจกลบไป
เฮ้ยไอ้เก้ามึงควบคุมพลังได้ด้วยเหรอ
นี่ไงวิธีโคตรง่ายเลย
ไอ้แบ็คสูงกว่านี้ไอ้แบ็คสูงกว่านี้
กูไม่ได้ยินไมค์มึงเลยเนี่ยได้ยินไมค์เก่า
ปิดแล้วแล้ว
ไอ้เก้ามันเลือกใช้เปิดปิดได้ด้วยเหรอมันต้อง
นี่ไงนี่ไง
มันต้อง
ในไรในไรเห็นไหม
สูงกว่านี้แบ็ค
ไหนไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อแค่เปลี่ยนไมค์ตรงนั้นพอ
แล้วก็พูดคำแรกเนี่ย
โอ้ยลบ ไอ้ไนท์ขับมันจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
กูจะตายจริงๆกูจะตายจริงๆถ้ามึงไม่หยุดอ่ะ
โอ้นไอสัตว์พอยังในเหี้ย
พอแล้ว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 ตรงนั้นอะตรงนี้แหละ
ควบคุมพลังปีศาจ
ถ้ากูลองใช้ไมค์เก่าบวกกับพลังนี้มันจะเป็นไงวะ
ไอ้เหี้ย
อาชีพเมน
แค่คิดก็สนุกแล้วเอาไว้ทำพรุ่งนี้แล้วกัน กูว่าแจกน่าจะมิวแบบโคตรเจ็ดชั่วโคตร
พอแล้วพอแล้วแบ็คพอแล้ว
ไอ้เหี้ยเกากูนึกว่าจะเปิดไอ้สัตว์มากินนมอยู่ในปากไอ้เหี้ย
ซอส
ใส่แล้วปวดหูเลยใส่ครั้งเดียว
เปล่ากูใส่สองข้างแล้วแหละแต่พอไอ้เกาจะบูทไมค์กูเปิดใส่ข้างเดียว
กูใส่บางทีกูก็ปวดหูเฮีย มึงเคยปวดหูไหม
เคย
ก็เคยดิใส่นานๆก็ปวด
ปวดหูไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ไม่ใช่แบบ
Gates of Babylon
ปวดเหี้ย
ไข่มันตี
เออกูยังไม่ได้เอาอันนั้นออกเลยมันเป็นไรปะ
ฮะ
จริงเมื่อ
อะไร
ไอ้เก้า
อะไรวะ
โอ้ยลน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 
ไอ้เก้าฮัลโหลเก้า
ฮะว่า
กูกูยังไม่ได้เอาอันนั้นออกเลยอะมันเป็นไรไหม
อะไร
ไอ้เขาเรียกอะไรนะ Listen to this device อะ
อ่าครับถ้าเป็นตัวไอ้ไมโครโฟนตั้งต้นอ่ะเอาออกจะได้ไม่ยินเสียงตัวเอง
กูจะไปเก็บเทียนก่อน
โอ้ยเชี่ยแม่งกูจะตายแล้ว
กูมีม้ากูก็ไม่ขี่เนาะ สัตว์
อ่าลง ลงด้านล่างเลยตรงนี้แหละ
test test
ลงตรงนี้แบ็คไปไหน
เอาโอนลงไปไหนแล้วอะ
มึงบอกลงตรงนี้
ลงไปเลยนะ
อืมลงมาฟาร์มเลย
เย้
อะไรวะ ยังไม่จบอยู่
โอ้
อ่าสวัสดี ไอ้เหี้ยได้เปิดเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่พวกมึงไปหาอะไรนะ
หาโซนไหม อย่าลืมขุดเหล็กด้วยนะเจอเหล็กขุดเหล็ก นี่
กูไม่เจอเหล็กแต่กูเจอนี่
งั้นไอ้แบ็คมึงฟาร์มไหมเดี๋ยวกูจะขุดเหล็กไป
อยู่ข้างบนดีกว่า
ไม่
ดาเนียม
เชื่อกูเลย
อะไรแบ็คเราไม่ต้องขุดแล้ว ไม่ต้อง
แม่งมิวก็ไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ก็กูเหลือไว้อันนึงไง
เออ
แม่งมิวก็ไปหมดแล้วไอ้สัส
ฟาร์มทีนี้ mimic
ไม่ต้องห่วงเมดูซ่ามาแล้ว mimic mimic
เอา mimic กูบอกแล้ว mimic มินตราแล้ว
ได้อะไรได้อะไรสร้อย
ใส่ใส่งูโง่
Holy God
แม่งน่าจะมิวก็ไปหมดเลย
มิว
ปกติยัง
มีแค่แบ็คไนท์อะที่เปิดไว้อยู่ไอ้เหี้ยไอ้อ้วนไง นี่น่าจะปิดไป
อะไร
กูเปิดกูเปิดทุกคนสองร้อยหมดอะ
ฮัลโหลเหมือนปกติยัง
ไม่รู้ว่ากูรู้สึกว่าหูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาไม่แหละดูงูมันเอ้ยหนอน
หูกูชาละไอ้เหี้ย
หูชาเลยเหรอเหี้ย กูไม่ได้ถึงหูฟังกูใช้
แต่กูว่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
mimic mimic ไอ้แบ็ค mimic ตรงนั้นเห็นไหม
ไม่ไม่ไหนวะ
แต่อยากไปเล่นห้องนู้นนะเก้าเราเป็นงานมาสั่งเสียงในห้องในดิดูไหม
ไม่โอแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนแบน
เอาเอาดิไก่ก็เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันแบนไอพีได้นะ
แม่ไอพีเหี้ย
ที่กูยิงอยู่ตรงนั้นไปไหนตรงนั้นเอาคารายิงทะลุกำแพงเลย
ไหนวะ